ขอ เจริญพร พี่น้อง และญาติโยมชาวกำแพงเพชรทุกท่าน อาตมาภาพพระครูโอภาสวิริยคุณ เจ้าวาดวัดพัฒนานิคมบ่อทองตำบลนิคมทุ่งโพทะเลอำเภอเมืองกำแพงเพชร เจ้าคณะอำเภอเมืองกำแพงเพชรธรรมยุต ก็ขอ ส่ง กำลังใจให้กับ บรรดาญาติโยมชาวกำแพงเพชรทุกท่าน เนื่องจาก ในปัจจุบันนี้ เป็นช่วงภาวะ โรค แพร่ระบาดเป็นเหตุให้ พวกเราทั้งหลายต้องมีความวิตกกังวล หวาดกลัวหวาดระแวงเป็นทุกข์ กับสิ่งที่ กำลังเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ดังนั้น สิ่งสำคัญเลยก็คือ ให้พวกเราทั้งหลายนั้น ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท และ ในฐานะที่เราเกิดมาเป็นคนไทย ซึ่งมี ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม ที่ดีงามสืบทอดมาถึงจนปัจจุบันนี้ ที่พวกเรามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โอบอ้อมอารี แล้วก็มีจิตใจที่ มีเมตตา ซึ่งกันและกัน อันนี้เป็นสิ่งที่ดีงามที่พวกเราทั้งหลายควร จะรักษาไว้ ในช่วงปัจจุบันนี้ สิ่งที่สำคัญคือการดำรงชีวิตของเราควรเป็นไปด้วยความ มีสติสัมปชัญญะ แล้วก็ใช้ปัญญาของเราที่มีอยู่ ได้พิจารณา โดยมีนิสสัมมะกลนังเสยโย รู้จักพินิจพิจารณาใคร่ควรสิ่งต่างๆว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดีสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำ และสิ่งที่สำคัญเลย เราต้องเป็นคนที่ มีความซื่อสัตย์ซื่อตรง ต่อตนเองต่อสังคมต่อบ้านเมือง แล้วก็ต้องให้ความร่วมมือ กับทางส่วนราชการ ในการปฏิบัติตัวปฏิบัติตนตามกรอบตามระเบียบ เพื่อป้องกันเหตุที่ มันไม่ดีจะเกิดขึ้น ก็คือเราไม่ประมาทไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตในการกระทำเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ที่เป็นเหตุให้โรคภัยไข้เจ็บได้แพร่ระบาดในขณะนี้ เนื่องมาจากความดื้อรั้น ความทิฏฐิของพวกเรา ที่ไปลุ่มหลงในอบายมุขก็ดี ในสิ่งที่มันไปสังสรรค์บันเทิงจึงเป็นเหตุให้เกิด การแพร่กระจายของโรคต่างๆเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันต้องมีความรักความสามัคคีช่วยกันรักษากฎรักษาระเบียบตามที่ทางการได้กำหนดออกมา แล้วสิ่งเหล่านั้นก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีเราต้องทำวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาส ว่ามองโลกในแง่ดีว่าสิ่งทั้งหลายที่ไม่ดีที่เป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อนในขณะนี้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ให้เรา มีคติธรรมอยู่ในใจไว้ตลอดคือ มีความขยัน ซื่อสัตย์ ประหยัด แล้วก็อดทน คือมีความขยันหมั่นเพียรมีความเพียรความพยายามในกิจการการงานหน้าที่ต่างๆของเรา แล้วมีความซื่อสัตย์ก็คือซื่อสัตย์ต่อตนเองซื่อสัตย์ต่อสังคมซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติ เราต้องช่วยกัน แล้วมีความประหยัด ยิ่งในช่วงภาวะเศรษฐกิจกำลัง ตกต่ำอย่างนี้เราต้องมีความประหยัดในการดำเนินชีวิตว่าสิ่งไหนมันควรสิ่งไหนไม่ควร และที่สำคัญคือเราต้องมีความอดทน อดทนต่อภาวะต่างๆที่เข้ามาสัมผัสสัมพันธ์ ทนต่อความเหน็ดเหนื่อยก็ดีทนต่อหน้าที่การงานก็ดี สิ่งเหล่านี้เราต้องมีด้วยกันทุกคนถ้าหากว่าทุกคนนั้นมีความขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนด้วยกันทุกคนแล้วสิ่งต่างๆก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วก็จะเป็นเหตุให้ชีวิตของเรานั้น ได้มีความ สุขมีความเจริญ และในโอกาสนี้ ก็ขออำนวยอวยพรให้พวกเราทั้งหลาย ได้มีความสุขมีความเจริญในชีวิตหน้าที่การงานการเงินตลอดทั้งครอบครัว และให้ทุกคนมีแต่ความโชคดีมีชัยชนะตลอดปลอดภัยตลอดและที่สำคัญคือให้ทุกคนนั้นปลอดจากโรคปลอดภัยแล้วก็ร่ำรวยกันทุกท่านเทอญขอเจริญพร